ผมอยากจะเริ่มตรงนี้ครับว่าอันดับแรกเนี่ยผมอยากจะให้ พวกพี่ๆน้องๆนะครับ หมายถึงว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านเนี่ยนะครับ ชั่วๆดีๆยังไงก็ควรจะ จำไว้ก่อนนะครับว่าที่เรามาเรียนไอ้วิชานี้กันได้ก็เพราะว่า ผมเข้าใจว่าประเทศของเราเนี่ยน่าจะมีไอ้เอกนี่ก็คือน่าจะที่นี่ที่เดียวใช่ไหมครับเพราะว่าที่จุฬายังไม่ได้มีเอกบรรณาธิการนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงในอันดับแรกเนี่ยไม่ว่าเราจะอยากจำหรือไม่อยากจำก็จำเป็นต้องจำไว้นะครับว่า มันเกิดขึ้นมาจาก พี่มกุฎเนี่ยนะครับก็คือ <coughs> พูดกันตรงไปตรงมาก็คือว่าเป็นความ พยายามหรือกระทั่งเราจะเรียกว่าเป็นความวิกลจริตก็ได้ที่พยายามที่จะให้มันมีไอ้การเรียนการสอนในวิชาบรรณาธิการเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศนี้ ผมเข้าใจว่าพี่มกุฎเนี่ยได้พยายามเป็น10 ปีนะครับกว่าจะเริ่ม <coughs> มีการเรียนการสอน แล้วก็ควรรู้ไว้ให้มากกว่านั้นนะครับว่า พวกเราที่มาเรียนมาสอนกันเนี่ย <coughs> ไม่ได้มีสถานะไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้ พูดง่ายๆว่ามาขออยากสอนนะครับพูดกันตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราไม่มีหนี้บุญคุณต่อกันอันดับแรกต้องเข้าใจตรงนี้นะครับไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ คนอย่างอาจารย์มกุฎหรืออย่างผมเนี่ยที่มาสอนเนี่ยคือว่า ก็คิดว่ามันมีความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้กันนะครับเพราะประเทศของเรามันไม่มีการเรียนรู้ไอ้เรื่องหนังสือเรื่องหากัน เป็นเรื่องเป็นราวมาก่อน นะครับ ถามว่า ทำไมต้องเรียน คือไอ้การเรียนไอ้วิชาบรรณาธิการหรือระบบหนังสือหนังหาเนี่ยนะครับลำพัง4 ปีนี่ไม่พอผมยืนยันนะครับกระทั่งว่า เพิ่มมากกว่านี้อีกสัก5 ปี10 ปีก็อาจจะยังไม่พอ พูดกันอีกแบบก็คือว่า กระทั่งจากอาจารย์มกุฎหรืออย่างกับผมเองเนี่ยทุกวันนี้เราก็ยังต้องเรียนกันอยู่หมายถึงว่าอาจจะเรียนอีกแบบนึง จากการอ่านจากอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับคือวิชาหนังสือหรือวิชาบรรณาธิการเราเรียนกันไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันดับแรกเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่ง คาดหวังว่าเราเรียนกันแค่4 ปีแล้วเนี่ยมันจะกลับได้จะจบออกไปแล้วจะไปได้ ทำงานทำการแล้วมันจะไปโลเป็นผายยังครับยืนยันเลยนะครับว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ คือระหว่างเรียนเนี่ยก็จง คือผมไม่ค่อยนิยมจะไปเชียร์ให้เรียนมากเนี่ยผมก็กระดากปากนะครับที่พูดตรงๆเพราะว่าสมัยผมเรียนหนังสือผมไม่ค่อยตั้งใจเรียนหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่านั่นก็คือความผิดพลาดบกพร่องส่วนตัวนะครับ พวกเราเนี่ยน้องๆพี่ๆทุกท่านเนี่ยนะครับ มาอยู่ใน หมายถึงว่าได้รับโอกาสอย่างเงี้ย จงพยายามนะครับจงพยายาม สนใจแล้วก็ศึกษาทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนนะครับอันดับแรกผมคิดว่าจำเป็นครับที่จะต้องแบบอ่าน คือต้องรักการอ่านแต่กระทั่งรู้สึกเหมือนว่าให้การอ่านหนังสือเนี่ยมันคือลมหายใจของเรา ให้มันมีความหมายให้มันมีคุณค่าขนาดนั้นนะครับว่าถ้าวันไหนเราไม่อ่านเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะหายใจไม่ออกแต่ทั้งหมดนี้ยังต้องกำกับไปด้วยว่าต้องอ่านหนังสือดีๆด้วยนะครับ อย่าไปอ่านหนังสือสเปะสปะหรือเลอะเทอะหรือไปอ่านเฉพาะใน Facebook อย่างนี้มันไม่พอนะครับซึ่งหนังสือดีๆในประเทศนี้อันดับแรกก็วางใจได้เลยเอาของผีเสื้ออ่านได้ทุกเล่มของสามัญชนอ่านได้เพราะว่า คือ พูดกันตรงไปตรงมาก็คือว่าเราไม่ได้ทำหนังสือเพื่อที่จะทำมาค้าขายนะครับเพราะว่าการทำเช่นนั้นมันเป็นบาปชนิดหนึ่ง พวกเราก็เหมือนกันครับคือ ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเหตุที่ผมมาสอนเนี่ยนี่พูดกันสารภาพกันอย่างตรงไปตรงมาก็คือว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมเคยถูกเชื้อเชิญหรือทาบทามให้ไปสอนที่โน่นที่นี่แต่ถามว่า ผมก็ไปนะครับไม่ใช่ไม่ไปก็ไปบ้างนะครับแต่ว่า กรณีที่มาสอนที่นี่เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าพ่อพี่มกุฎ นะครับ คือสำหรับผมเนี่ยก็คือว่าก็มองพี่มกุฎในฐานะเหมือนเจ้าอาวาสวัดที่พูดกันไปตรงมานะครับแล้วผมเองเนี่ยก็เหมือนเด็กวัดที่เลาะอยู่แถวริมรั้วคอยเกกมะเลกเกเรหรือ คอยไล่ควายไปให้มันเข้ามาในวัดวาอารามอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันดีคือดีเจ้าอาวาสก็กวักมือเรียกให้มาช่วยกันดูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็มานะครับเพราะฉะนั้นในเวลาผม สอนพวกเราเนี่ยนะครับคือผมไม่ อาจจะไม่ใช่เป็นครูแบบที่พวกเราคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคือก็เป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ย จากที่สอนมา 2-3 ปีเนี่ย บางทีก็อดรู้สึกไม่ได้นะครับหมายถึงว่ามองหน้ามองตาแล้วก็รู้สึก ด้านหนึ่งบางครั้งบางคนก็เห็นแล้วก็ก็อดสมเพชเวทนาไม่ได้นะครับว่าเอ๊ะ หน้าตาอย่างนี้แล้วมันจะมีชีวิตรอดในประเทศนี้ในโลกนี้ในความหมายที่มันจะช่วยให้บ้านเมืองนี้ดีขึ้นเนี่ยได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า เห็นบางคนแล้วก็รู้สึกสะทกสะเทือนใจนะครับว่า เอ๊ะในวัยเท่าๆกันเนี่ย หมายถึงว่า สมัยที่ผมวัยเท่าพวกเราเนี่ยนะครับก็ยังรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะบางคนเนี่ย น่านับถือน่าคารวะ เมื่อเทียบกับในวัยของผมนะครับเพราะว่าสมัยนั้นผมอาจจะ กินเหล้าเมายาหรือไม่เข้าห้องเรียนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ตั้งอกตั้งใจเรียนแต่การตั้งใจเรียนสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะ เป็นบุคคลน่านับถือในความหมายถาวรนะครับ ก็อาจจะน่านับถือในช่วงนั้นๆเพราะว่าสิ่งที่จะต้องพิสูจน์กันต่อไปในอนาคตก็คือว่า <coughs> เมื่อคุณจบไปแล้วนะครับไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานใดก็ตามไม่จำเป็นจะต้องทำหนังสือนะครับจะทำอาชีพใดก็ตามเนี่ยไอ้อาชีพที่เราทำนั้นน่ะ มันน่าเคารพน่านับถือไหมในความหมายที่ว่าเราไป คดโกงหรือเราไปเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นหรือไม่ นะครับ คืองานหนังสือเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันโดยเฉพาะกับประเทศของเราด้วยนะครับต้องเน้นตรงนี้ก่อนนะครับว่าในกับประเทศของเราเนี่ย งานหนังสือนี่เป็นงานศักดิ์สิทธิ์นะครับ มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเรากำลัง พวกเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าเฮ้ย เรากำลังเข้ามาสู่ไอ้เส้นทางที่เรากำลังจะเผยแผ่พระศาสนาชนิดหนึ่ง ศรัทธาชนิดหนึ่งนะครับผมอยากจะให้พวกเราตระหนักตรงนี้ไว้ด้วย เพราะว่า ถ้าเราไม่ตระหนักแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะอนุญาตให้เราไปทำหนังสือเลอะๆเทอะๆซึ่งเมื่อพวกเราไปทำหนังสือเลอะๆเทอะๆเนี่ยนะครับได้โปรดอย่าไปอ้างเด็ดขาดนะครับว่ามาเรียนกับอาจารย์มกุฎแล้วหรือมาเรียนกับพี่ เวียง-วชิระแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับได้โปรดอย่าไปอ้างเลยนะครับหรือถ้าอ้างก็บอกว่าเขาสอนผมอย่างนี้แต่ว่าผมไม่เชื่อผมก็เลยมาทำหนังสือทำมาหากินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คืองานหนังสือนั่นเป็นงานศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะว่า มันจะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกเข้าใจสังคมหรือกระทั่งเท่าทันเพื่อนมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราเข้าใจหรือเราเท่าทันเนี่ยเราก็จะพบว่าไอ้ปรากฏการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบ้านในเมืองเราจะมี คำอธิบายได้ ในลักษณะที่ว่าเรามีวุฒิภาวะไม่ได้ใช้อารมณ์ หรือถูกใครลากจูงให้เชื่อเช่นนั้นเช่นนี้ นะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็คือ ผมคาดหวังต้องสารภาพนะครับคือ ถ้าผมไม่คาดหวังนะผมคงไม่มาเจอหน้าเจอตาพวกเราหรอกครับก็คืออดคาดหวังไม่ได้นะครับว่าเอาละปีหนึ่งอาจจะเหลือรอดสักคนสองคน ที่ จบออกไปแล้วก็ไปเป็นมนุษย์ที่น่านับถือกันหน่อย นะครับ ต้องขอเน้นว่าไม่จำเป็นจะต้องทำหนังสือก็ได้ครับจะไป ปลูกผักปลูกหญ้าหรือจะไปทำอาชีพอื่นก็ไม่เป็นไรครับ